สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อทั้งเธอและฉัน
สบายดีพบกับ LT Vision จีนเผยภาพดาวอังคารชุดใหม่ ฝีมือจู้หลง ท่องเที่ยวไกล สามร้อย เมตร ครับวันนี้เรามาดูข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของอวกาศเรื่องของฝีมือของพี่จีนเราบ้างนะครับ ว่าพี่จีนเราเนี่ยมีความคืบหน้าทางด้านเทคโนโลยีของอวกาศยังไงครับ ครับมีข่าวจากศูนย์สำรวจดวงจันทร์และโครงการอวกาศ สังกัดองค์การบริหารอวกาศแห่งชาติจีนครับ ได้เปิดเผยว่าจู้หลงทำงานบนพื้นผิวดาวอังคารนาน ห้าสิบสี่ วัน บนดาวอังคาร และเดินทางมากกว่า สามร้อย เมตร เมื่อนับถึงวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ซึ่ง หนึ่ง วันบนดาวอังคารก็มีระยะเวลานานกว่า หนึ่ง วันบนโลกราว สี่สิบ นาทีเลยนะครับ จู้หลงเดินทางสู่ทิศใต้อย่างต่อเนื่อง เพื่อดำเนินการตรวจสอบและสำรวจด้วยกล้องบันทึกภาพทางภูมิศาสตร์ เรดาร์ตรวจใต้พื้นผิว เครื่องมือวัดทางอุตุนิยมวิทยา และเครื่องตรวจจับสนามแม่เหล็กบนพื้นผิว นับตั้งแต่ลงจอดบนดาวอังคาร เครื่องตรวจจับองค์ประกอบบนพื้นผิว และกล้องบันทึกภาพมัลติสเปกตรัม จะทำการตรวจจับแบบเฉพาะจุด หากพบเจอลักษณะพื้นผิวที่มีความโดดเด่น อย่างก้อนหินและเนินทราย ภาพถ่ายก้อนหินบนดาวอังคารสองภาพ เผยให้เห็นถึงคุณลักษณะพื้นผิวของก้อนหิน ที่บางส่วนถูกปกคลุมด้วยฝุ่น และร่องรอยการเดินทางของจู้หลง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนับเป็นวันที่ สี่สิบสอง บนดาวอังคารของจู้หลง ซึ่งเดินทางถึงพื้นที่บนเนินทราย โดยกล้องบันทึกภาพทางภูมิศาสตร์ ถ่ายภาพเนินทรายแดงที่อยู่ไกลประมาณ หก เมตร มีภาพหนึ่งได้เผยเห็นก้อนหินหลากหลายขนาดกระจายบนทั่วเนินทรายครับ วันที่ สี่ กรกฎาคม นับเป็นวันที่ ห้าสิบ บนดาวอังคารของจู้หลง ซึ่งเดินทางไปยังด้านใต้ของเนินทรายแดงที่มีความกว้างถึง แปด เมตร ความยาวประมาณ สี่สิบ เมตร และความสูงประมาณ ศูนย์จุดหก เมตร ภาพถ่ายภาพหนึ่ง เผยให้เห็นถึงกลุ่มก้อนหินหลายรูปแบบรูปทรงเลยนะครับ รวมถึงส่วนห่อหุ้มด้านหลังและร่มชะลอความเร็วของยานลงจอด โดยจู้หลงบันทึกภาพนี้ขณะอยู่ห่างจากจุดลงจอดประมาณ สองร้อยสิบ เมตร และอยู่ห่างจากจุดที่ตั้งของส่วนห่อหุ้มและร่มดังกล่าวประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร ทั้งนี้ครับ ภารกิจเทียนเวินหนึ่งของจีนประกอบด้วยยานโคจร ยานลงจอด และยานสำรวจพื้นผิว เริ่มปฏิบัติการเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ ยานลงจอดบรรทุกยานสำรวจพื้นผิวลงจอดบริเวณด้านใต้ของยูโทเปีย พลานิเทีย ที่ราบขนาดมหึมาในขั้วเหนือของดาวอังคารเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ครับ จากวิวัฒนาการของจีนในด้านอวกาศในครั้งนี้นะครับทำให้ประเทศจีนเป็นประเทศที่สองนะครับ ต่อจากสหรัฐอเมริกาที่สามารถนำยานอวกาศลงจอดและควบคุมยานสำรวจพื้นผิวบนดาวอังคารได้สำเร็จ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า สบายด
กีดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ